พอเราได้ปลายสตาร์ทแล้วสมมติว่าเราได้ปลายสตาร์ทของขดสตาร์ทนะ
ค่ะ
ได้ปลายของขดสตาร์ทเราก็จะหาต้นมันแหละ ถ้าหาต้นมันได้ปุ๊บจับปั๊บถ้ามันขึ้นกดสตาร์ทไม่ขาดอ่ะ ได้ปลายสตาร์ทแล้ว ต้นสตาร์ทมันอยู่ไหน
เบอร์หนึ่ง
ต้นสตาร์ทมันเข้ากับเบอร์หนึ่งเห็นไหมเราก็จับเบอร์หนึ่งเส้นนี้กับเบอร์หนึ่งนี่ จับนี่เลย เราจับตรงนี้ก็ได้ บางอันมันไม่มีเพจอย่างนี้เรารุ่นเก่ามันจะไม่มีเพจ
ค่ะ
เราก็จับนี่แล้วก็มาจิ้มเบอร์หนึ่งถ้ามันขึ้นปุ๊บ
ก็คือกดสตาร์ท
กดสตาร์ทไม่ขาด
กดสตาร์ท
อยู่ข้างในใน
สี่วงใช่ค่ะ
จะไม่ขาด
ค่ะ
เราก็รู้ว่าขดสตาร์ทไม่ขาดไปต่อไปแล้วก็จะหาโช้คหนึ่งโช้คสองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสามขดครับ
ใช่ค่ะ
สามขดแต่ละโคนะมี
ก่อนที่ใช้ manual
สามแล้วก็จับ speed
เป็นรีโมท
จับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยมันเป็น ปลาย โช้คหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวต้องลงครบ15 คน
ปลายโช้คหนึ่งเนี่ยมัน
เป็นผู้ช่วยแก
ไม่ใช่ปลายโช้คหนึ่งไม่ใช่ปลายโช้คหนึ่งเข้ากับต้นสตาร์ท
เอาไว้เอา
ปลายโช้คหนึ่งเข้ากับต้นสตาร์ทเห็นไหม เนี่ยปลายโช้คหนึ่ง
ปลายช่วงหนึ่ง อยู่กับเบอร์หนึ่ง
เข้ากับต้นสตาร์ทมันจะเป็นเบอร์หนึ่งอันนี้เราได้แล้วเราได้ปลายโช้คหนึ่งแล้ว
ต้องหาต้น
แล้วนี่เราหาต้นโช้คหนึ่งต้นโช้คหนึ่งมันจะเข้ากับอะไร
เข้ากับเบอร์สองค่ะ
เข้ากับเบอร์สองแล้วก็จับนี่กับนี่ เราก็จะได้ค่าของขดโช้คหนึ่ง
โช้คหนึ่ง
ถ้ามันไม่ขึ้นก็แสดงว่า
ขาด
โช้คหนึ่งขาดถ้าขึ้นก็โอเคไม่ขาด
โอเค
ต่อไปก็เหลือขดเดียวแล้วโช้คสอง
โช้คสอง
โช้คสองเนี่ยต้นมันอยู่ที่ไหน
ต้นมันอยู่เบอร์สาม
ต้นมันอยู่เบอร์สามเราก็จับเบอร์สามเลย
ค่ะ
มิเตอร์จับนี่แล้วปลายมันอ่ะ
ปลายอยู่เบอร์สองค่ะ
ปลายอยู่เบอร์สองก็เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยจับเลยจับนี่ถ้ามันขึ้น
ก็ไม่ขาดโช้คสองก็ไม่ขาด
โช้คนี่ไม่ขาด สมบูรณ์แบบเลยขดลวด
คือนักปฏิบัติ
สมมติว่าถ้าเราจับขดลวดรวมที่เขาสอนอ่ะเขาสอนให้จับขดลวดรวม
ขดลวด
ขดลวดรวม
แม่งโอ้ย
ขึ้น
ขึ้นถ้าขึ้น
ไอ ขดลวดสมบูรณ์อนุกรมหมด
ว่าพี่พูดถูกไหม
แต่ถ้าเราจับขดลวดไม่ขึ้นเนี่ย
พวกอะไรอ่ะพวก
มันต้องมีขดใดขดหนึ่งขาดนะน้องถ้าเราจับขดลวดรวมนี่ไม่ขึ้น
เราก็ต้องมาหาแบบเมื่อกี้
เราต้องมาหาแบบนี้เราจะได้รู้ว่าขดไหนขาด
ค่ะ
เราจะตอบได้เลยว่าขดไหนขาดถ้าหาอย่างนี้นะถ้าอย่างนี้เราตอบไม่ได้หรอกว่าขดไหนขาด
ค่ะ
เพราะมันรวมหมด
ใช่
เราไม่ขึ้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า จะเป็นรันขาดใช่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจจะเป็นสตาร์ทขาดก็ไม่แน่ใจจะเป็นโช้คหนึ่งขาดเราก็ไม่รู้จะเป็นโช้คสองขาดเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเช็คอย่างเนี้ยเราจะรู้เลยว่าขดไหนขาด นะ
โอเค
นั่นแหละครับ
มาเรื่อยๆ